พ่อเขาเรียกตัวหนึ่งนะตัวเดียว พ่อมันซื้อ มาหมดไปละ ตัวเดียวขอเรียกตัวเดียวนะขอตัวเดียว
อันนี้เขามาขอตัวเดียว
ขอตัวหนึ่งนะแม่นะขอเลี้ยงนะได้ไหม
ยกขึ้นบนหน่อย
ได้ไหมลูก
ยกขึ้นสูง
มาเลี้ยง ขอเรียกตัวหนึ่งนะขอเรียกตัวหนึ่ง
เมื่องวดที่แล้วเขาถูก108ใช่ไหม
ใช่
ใช่
ขอเรียกตัวนะเอาเลี้ยงนะ
108แล้วก็87
ได้ไหมเลี้ยงนะตัวนึงนะไหนไหนลูก เอาไหน
ไม่แน่ใจ
นี่ตัวไหน
ตัวเนี้ยทีเนี้ย
ตายเลย
ตัวนี้ ป้าเอาตัวนี้
ตัวไหน
นี่อันนี้นี่ ใช่ไหม หรือเอาใหม่
จิกคือพวกร่วงหมดเลยเอาใหม่เนาะ
เอามือมา เอามือใหม่เอาใหม่
เอาเรียกแป๊บนึงนะเอาเรียก
เอาใส่เอามือออกมาก่อนเถอะอ้าวได้แล้วนู่นแหละได้อันนู่นแหละ
เอาตัวนี้
เธอเล่นที่เผลอ
โอเค
วันนั้นได้นั่นแหละ เลขอะไรดูสิ
ปอกเปิก
อ่ะอันนั้นไหมนะ ถ้าเปิดอันนั้นเลย
ตอนนี้ได้มาแล้ว ตัวหนึ่งเขาขอตัวเดียว
จะเป็นเลขอะไรนะโอเลี้ยงคะฮะ8เลข8อีกเหรอ หุ้ย
ไหนให้ดูหน่อยที่
ฉุกลางมือ
เป็นเลข 8อีกเมื่องวดที่แล้วก็เลข8
เอาเลี้ยง ค่ะ
วันที่แล้วมาขอก็ได้8
ถูก
โอเค
โอเคครับขอบคุณครับ นี่เอาที่เขาเขี่ยทิ้งก็ได้
บอกเขาเรียกคู่ถูกไหม
โอเลี้ยงติ๊กให้เราหน่อยแล้วสามตัว
หนึ่ง
2แล้ว
สองแล้วน่ะ
สองแล้ว
อีกตัวหนึ่งแล้ว ไอตัวหนึ่งเอาตัวไหน
อันหนึ่ง
เอาอีกอันหนึ่ง
เอาออกมาก่อน มาดูก่อน
อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งแล้ว
อันเดียวเร็วๆเข้า
เอาอีกอันหนึ่งเอาไหน
โอเลี้ยงเร็ว คนเก่ง
จิกให้อันหนึ่งแล้ว
เลี้ยงหน้าเร็วโอเลี้ยงมา
เดี๋ยวจะให้เดี๋ยวจะให้สองอัน
อันเดียวเร็วๆเร็วๆเร็วๆ
อันหนึ่งแล้ว
โอเลี้ยงเร็วๆคนเก่งเร็ว หล่นสองเลย
ลงสองเลย ถืออันนี้ไว้ จะให้เลือกสองอันนี้ อันเดียวเร็ว ขออันเดียวพอ เอาไหน
เออโอเค
เอาไป <laughs> ไม่ไปแล้วจะไปกับเราแล้ว
ปทุมมา
เราเอาสามอันนี้เนาะ
อืม เป็นเลขอะไร เลข8อีกแล้ว อ้าว8
นี่เลขอะไร
8 9
เก้า
0
ศูนย์
890
890สวยด้วยนะ
ศูนย์